มันหมันก <c oughs> ันแต่อันนี้จ้าแต่เอพระเจ้าขอนี่ตุกข่าแต่เอเนาะอนาตากขาหม้อเบิ่งไรเป็นรูตายกว่าอุเมะปีน้องเจเนก็เสียงกว่าตายกว่าในโลกากัมพาอายุสัตว์ว่าเฮาทั้งเสียงอายุก็เต็มปากอาชาก็เต็มเฮงปีเฮาก็ติดตายเน่าข้อดินน่ะคนมีคนพันคนย่อมสัตเทเป็นกุมีเมียวภาษาแต่ไายเป็นจำเสินตั้งมัลลาน่าชาติชาลาปิชาติมัละาน่าที่แต่เอ้าปัตตุยันถึงเจเนเจ้าเจตนาสัทธาลูมี เออแห้งหาเปิ่งหาป้าหรือมีเต็มทนกูก็อันนึงเลยแห้งสัทถาหยุมยำนับถึงพระราตร้าสังขารศาสมาพวแมหยุมยำออจองออโจตาลายไววาอันนี้เป็นปักเปิงหลวงพุทธาภาสาวพุทธาศาสนาอิมเจว่าหลูหลูตานเสียวเขาุดต้องเป็นคนดีผีแม่เป็นสัตถีชัตเทจะไหนจะหนัก่าหลอกหลอกหลายๆจะนั่นแต่มันเข้าตังสัมสละมันยาวเพราะเหตุการณ์ลองตังดีเนี่ยเ้าไมครเป็นก็เป็นนอ่ะเ้าไมใครมีเงินมีคำก็มีมากเพราะให้ตังดีเนี่ย เออเหมือนเจ้าผูกหมากไม้ไว้นั่นน่ะมันตึงออกหมากออกหมากปันท้อดีๆงามๆอ่ะเออห้องไขกินนี่ก็เหมือนตึงออกหมากปันท้อเออก็มันไขการมองอะไรเนี่ยก็พ่อมีอาจองรองตังมันเหตุกันดีเนี่ยมองอะไรก็ตีเมื่อก็มันจะก็มันกับมองอะไรอ่ะไตเจะก็ไตกับมองอะไรอ่ะสมุนจมในหอดารามันว่าซื่อใช่ไหมซื่ออย่าเพี้ยเจ็บเจอก็พอาหักสื่อเอ็นดูสื่ออย่างลอดสื่อห่อสื่อป่องหนึ่งอะไรใช่ไตเข้าเดียบป่องเจ้าช่ต่ว่าตั้งเสียงเดียบป่องเจ้าเข้าถึงห่อเนี่ยเป็นจเนี่ย อเออคขวักกระลามีภวผัสสารมีเงียการตั้งนี้ก็มุกโสกกรไมใเมื่อนี่ปานกนรรมใเมื่อเมืองผีเนี่ยแต่เลยเมื่ออยู่เมืองผีนายเป็นรองตั้งพระเป็นเจ้าห่อไว้เทศนาไว้จะนั้นเมื่อนนายเลยห่อยอเทศนาในปัจ